رمضان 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 السنة دي، رمضان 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 السنة دي.
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัลด์ นิวทริเบลน
ผลิตภัณฑ์ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว และซอสปรุงรสตราฉลากทอง
น้ำพริกอารียา
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมครับ ช่วงเดือนรอมฎอนสิ่งที่สำคัญคือการดูแลสุขภาพของเรานะครับ สบิกว่าการเลือกรับประทานอาหารก็มีส่วนสำคัญต่อสุขภาพมากๆเลยนะครับ ช่วงครัวฮาลาลวันนี้สบิกขอแนะนำรายการอาหารที่ท่านผู้ชม จะทานตอนละตอนละศีลอดก็ได้นะครับ นั่นก็คือไก่ผัดซอสพะแนง เรามาดูส่วนผสมกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากส่วนผสมของไก่หมักก่อนนะครับ เนื้อไก่ สี่ร้อย กรัม กระเทียม สิบ กีบ พริกไทยป่น สอง ช้อนชา นมสดครึ่งถ้วยตวง น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม เกลือป่น เอาส่วนผสมทั้งหมดนี้มาหมักรวมกัน หมักทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง และนำไปอบ ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนผสมของน้ำซอสนะครับ พริกแกงแดง หัวกะทิ พริกชี้ฟ้าซอย ใบมะกรูดซอย ซอสปรุงรส น้ำตาลปี๊บ ตอนนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ตั้งไฟให้ร้อน ก็ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะครับ ต่อไปก็ใส่พริกแกงแดงลงไปผัดเลยนะครับ ผัดจนกว่าจะหอมนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ผัดจนได้ที่แล้วนะครับ เราก็เตรียมน้ำกะทิใส่ลงไปได้เลยครับ ในขณะที่ผัดนี้เราใช้ไฟอ่อนนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เกิดการไหม้ขึ้นนะครับ เอาละครับ เราก็ใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ ครับได้ที่แล้วครับต่อไปก็เป็นขั้นตอน การปรุงรสนะครับ ขั้นตอนการปรุงรสนี่เราจะต้องหรี่ไฟลงให้อ่อนเลยนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ ตามด้วย ซอสปรุงรสนะครับ คือท่านผู้ชมต้องชิมให้มันหวานนำนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ เราก็ตี น้ำตาลปี๊บให้เข้าให้แตกเข้ากันกับเนื้อนะครับ ครับต่อไปก็ ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปนะครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าครับ แล้วก็ดับไฟได้เลยครับ คนเข้าคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ดับไฟนะครับ โอเคครับตอนนี้น้ำซอสเสร็จแล้วนะครับก็ตัก ใส่ไก่ที่เราอบ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตักใส่จานราดได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้มาถึงช่วงท็อปปิ้งแล้วนะครับเราก็ต้อง อ่าเอาหัวกะทิมาโรยนะครับไม่ต้องโรยเยอะนะครับ นิดเดียวพอนะครับ โอเคครับ ท็อปปิ้งตามด้วยใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าครับ เพื่อความสวยงาม โอเคครับท่านผู้ชม พร้อมรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับไก่ผัดซอสพะแนง ตอนนี้เรามาดูคุณประโยชน์ของ สมุนไพรจานนี้กันเลยดีกว่าครับ ใบมะกรูดแก้ความดันโลหิตสูงช่วยคลายเครียด พริกชี้ฟ้าแดงมีสารแคปไซซินช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคความดันโลหิตสูงทำให้เลือดในร่างกายไหลเวียนดีช่วยขับเหงื่อเร่งระบบการย่อยอาหาร สลายไขมันในร่างกายได้ กะทิ กรดลอริกมีมากถึง สี่สิบแปดถึ ถึงห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในน้ำนมแม่มี สิบสองเปอร์เซ็นต์ จึงมีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นพิเศษ เปลี่ยนเป็นพลังงานที่ต้องถูกขับหมดไม่สะสมในร่างกาย น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ สำหรับคุณประโยชน์ของสมุนไพรไทยเราจานนี้ นอกจากจะได้ประโยชน์ด้านโภชนาการแล้ว ยังส่งผลต่อสุขภาพอีกด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าสบิกจะนำรายการอาหารพิเศษ และมีประโยชน์กับสุขภาพมาฝากท่านผู้ชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลาตีสี่ครึ่งถึงตีห้า วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ